สวัสดีครับก็มาพบพ้อกับช่อง ชาวสวนตามรอยพ่อ จากการเรียนรู้สู่การลงมือทำ คลิปนี้ก็จะพาเก็บแตงครับ เก็บแตงไปกินครับผลผลิตจากสวนครับผม แตงกวาเอ้ยแตงร้านครับบ่แม่นแตงกวา แตงร้านปลูกไว้ถ้ากินครับ เพิ่นก็กำลังทยอยออกกันครับตอนนี้ มีพอได้กินอยู่นะครับปลูกไว้กินเอง สร้างแหล่งอาหารไว้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ผักแพงครับผม แตงกวาอยู่ตามตลาดนี่สามลูกสี่ลูกยี่สิบประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ปลูกไว้กินเองครับ เหลือกินก็ขาย แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเก็บได้น้อยได้หลายปานใดครับ เพิ่นก็พอก็เริ่มสิเป็นหมากเป็นหน่วยครับผม ไปครับ เก็บแตงไปกินกันครับผม ครับผมมาเก็บแตงครับ ไปเป็นกับข้าวครับผม เก็บแตงไว้ทำกับข้าว นี่แหละครับ สั่งแรงอาหารไว้ครับเจ้าของครับผม ยังบ่ได้ไปซื้อเพิ่นหลาย ลดค่าใช้จ่ายลง นี่พอได้กินนี่แหละครับ ลูกไม่สวยเลย แตงปลูกบ่หลายครับสามสี่ข้าง เอาไว้เก็บกิน ก็เริ่มหน่วยใหญ่แล้วครับบ่ได้เก็บมาสองมื้อแล้วแตงแตงเป็นแตงพันธุ์ธรรมดาเนี่ยแหละครับ ซองละสิบบาทครับผม ซื้อมาปลูก แต่ว่าหน่วยเพิ่นก็บ่ค่อยดกปานใดดอกบ่คือมืออาชีพเพิ่นปลูกปานใดแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ครับ แตงร้านนี่อายุการปลูกเพิ่นอยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่ามื้อครับ ก็เริ่มได้เก็บกินละต้องเก็บออกครับข้าสั่นแก่หมดเก็บเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดมื้อนี้เก็บแตงเก็บแตงตัวนี้ปล่อยไว้ก่อนบ่ทันได้ใหญ่ปานใด อ้าตัวหน่วยนี่คือหน่วยใหญ่ครับแต่ หน่วยเดียวสิบ่ตำอิ่มหล่นพูนบ่ครับเนี่ย <laughs> หน่วยใหญ่ครับ บ่ทันได้ แก่ดอกซ้ำนี่พอดีเลย แตงหน่วยอ้วนครับ ลูกนี่เดี๋ยวมื้ออื่นจังเก็บ เมนูมื้อแลงก็สิย่านเป็นผัดแตงอยู่ครับ ผัดแตงใส่ไข่ นี่แหละครับ ตอนแรกมากก็ย่างเข้าสวนก็มีอาหารแล้วครับ อยากตำบักแตงก็มาเก็บเอาแตงครับ อยากปลาก็ย่างลงหนองสา นี่ปลาครับ สร้างแหล่งอาหาร ตามศาสตร์พระราชา คือพอหลวงเพิ่นบอกไปว่า ให้สร้างแหล่งอาหารไว้ครับ มีกินไว้ก่อน เหลือกินเฮาก็ขายครับ เครื่องคุแล้ว ปาดตัว หน่วยใหญ่ตัวหน่วยนี่ โอ้ หน่วยใหญ่อีหลีครับ บ่แก่เด้อครับนี่อันนี้พันธุ์ กรีนบูบ่ซื้อมาปลูก ซองละสิบบาทครับ แต่ว่าดกก็บ่ทันได้ดกปานใดดอก ตัวนี้ปล่อยไว้ใหญ่จังหน่อย ถ้าเป็นแตงกวามันจะติดเมื่อทุกคอนี่แตงล้านครับ แตงล้าน มันนี่กลมเหรอ เก็บออก เก็บออก นี่ส่วนหลายผมก็จะ เน้นเป็นฉีดน้ำมักครับ ใส่น้ำมักอู้หนัวนี่ กลมครับ <laughs> ตำอิ่มเลยครับหน่วยเดียวนี่ครับ ตัวนี้เอาไว้ก้อนมืออื่นจังเก็บ นี่ก็ไว้อีกมืออื่น พรุ่งนี้ค่อยเก็บ ตัวนี้ก็ต้องเก็บ